อรุณสวัสดิ์ค่ะ สวัสดียามเช้าค่ะ อุณหภูมิตอนนี้อยู่ในบ้าน สิบเก้า องศาข้างนอก หก องศาแต่มิเตอร์ตัวนี้จะไม่แน่นอนนะคะ ในโทรศัพท์จะแน่นอนกว่าอันนี้ หก องศาติดลบ ถ้าข้างนอกก็ จะเป็นที่ แปด องศาค่ะ ก็ตีห้ากว่าแล้วค่ะ คุณตาก็ตื่นมาก็มาทำความอุ่นบ้านด้วยเตาผิงค่ะ จุดไฟในเตาผิง ยังอยู่ในชุดนอนกันอยู่เลยค่ะ คุณตาจะออกไป เสียบความอุ่นให้รถค่ะ พวกเราจะต้องวางแผนค่ะว่าจะไปไหนก็ต้องตื่น คุณตาจะออกไปเอเจาะเลือดค่ะ ที่อนามัยแกก็ต้องไปเสียบความอุ่นให้รถไว้ก่อนตอนนี้ตีห้ากว่า Monet mitä kello saa latte?
Puoli kahdeksan.
Puoli kahdeksan เจ็ดโมงครึ่งแกจะออกไปอนามัยค่ะ ก็ต้องไปเสียบความอุ่นให้รถไว้ ล่วงหน้านี่แหละค่ะจะไปไหนก็ลำบาก ยายก็ยังอยู่ในชุดนอนอยู่เลยค่ะ ก็ขอโทษขออภัยนะคะ อรุณสวัสดิ์ค่ะ หนาวค่ะ เมื่อคืนไม่ได้ใส่ถุงมือนอนตื่นมาตอนเช้าเห็นไหมคะ ยายเจ็บคอก็มาต้มน้ำอุ่นกินค่ะ มาต้มน้ำอุ่นกินกินยา กินยาแก้ไข้ไปแล้วเม็ดนึงค่ะ เมื่อวานออกไปนอกบ้านนะค่ะ เมื่อวานออกไปนอกบ้านที่ว่าจะไปตลาดแล้วลมมันลมมันหนาวมากก็เลย เดินแค่รอบๆบ้านแล้วก็เข้ามาในบ้านก็ได้คลิปคลิปนึงนั่นแหละค่ะ แค่นั้นแหละค่ะเจ็บคอมาเลย แล้วทีนี้ในบ้านก็หนาวจัด คุณตาก็นี่แหละค่ะ เสียบแล้วค่ะเสียบไอ้ความอุ่นในครัวให้อีกแล้ว อันนี้แหละค่ะพวกเราจะอยู่กันแบบนี้แหละค่ะทำไมถึงบอกว่าคุณตาประหยัดขนาดนั้นเชียวเหรอ มีเพื่อนคนรู้จักอันนึงอันนั้นก็ร้องโอ้เลยค่ะ ค่าไฟมาห้าร้อยยูโรถึงบอกว่า อืมร้องอูกเลย นี่แหละค่ะ คุณตาถึงประหยัดเพราะว่าพวกเราเนาะค่ะเนาะ พวกเราอย่างยายสนนี่ก็ อืม ตกงานก็ได้กินเงินแค่คนตกงาน แล้วคุณตาก็กินเงินแค่เกษียณ พวกเราประหยัดสุดๆจะว่าเหนียวก็ ก็ใช่ค่ะ เพราะว่าเงินจะไม่พอใช้พอจ่ายแต่ละเดือนนั่นเอง ทีนี้มันทนไม่ไหว คุณตาก็เลยเสียบยายสนตื่นขึ้นมามาต้มน้ำอุ่นกิน ยายสนมาต้มน้ำอุ่นกินบอกว่าฉันเจ็บคอแล้วเออฉันไม่สบาย เพราะว่าอยู่ในบ้านนี่แหละค่ะที่เห็นนะคะเนาะสิบแปดสิบเก้าองศาอะไรอย่างกันนี่มันก็หนาว ถ้าอยู่เมืองไทยของเราเนาะค่ะเนาะถ้าอยู่เมืองไทยของเรามันก็ หนาวสิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้าองศาอย่างกันนี้พอสายๆเนาะค่ะเนาะมันก็มีแสงตะวันรังสีของตะวันมันก็ช่วยของก็ช่วยความอุ่นให้เราได้แต่อยู่ที่นี่เด้อค่ะเด้อยายสนจะหนาวเหน็บอยู่ตลอดเวลาอะไรอย่างกันนี่นะคะก็ทำให้ไม่สบาย กลางคืนก็ต้องใส่ถุงมือนอนเมื่อคืนลืมใส่ถุงมือด้วยค่ะแล้วทีนี้ก็เลย ตอนแรกเราก็นอนนะคะนอนก็เอาเอาเอาเอ แขนเอามือไว้ใต้ผ้านวมผ้านวมผ้าห่มเนาะ ผ้านวมผ้าห่มแล้วทีนี้เรานอนนะคะเราก็ดิ้นแล้วทีนี้เราก็ไม่รู้สึกตัวมือเราอยู่ออกนอกผ้านวมนี่แหละค่ะไม่สบายเลยก็มาเล่าสู่กันฟังเดี๋ยวชมบรรยากาศอื่นๆต่อเด้อค่ะพี่ๆน้องๆจ๋า ขออภัยเด้อค่ะที่อยู่ในชุดนี้ชุดนอนของเราเห็นไหมคะ อยู่ข้างในก็เสื้อนี่แหละค่ะเสื้อนวมที่ยายสนใส่เป็นเสื้อกันหนาวอันนี้อีกตอนกลางคืนก็ต้องคลุมหัวไว้แบบนี้นะคะถ้าไม่คลุมหัวก็ไม่สบายเลยค่ะอันนี้ก็หนาเหมือนผ้าห่มอืมแล้วก็ผ้าห่มอีกสองชั้นค่ะหนาวมากเพราะว่า เหมือนบ้านเราเนาะค่ะบ้านเราที่ว่าบ้านปูนเนาะค่ะเนาะบ้านปูนมันอบความร้อนเอาไว้เวลาเราไปเอามือไปแตะกับปูนกับฝาผนังของเรานะคะเนาะความร้อนมันก็ระอุมาอันนี้ก็เหมือนกันค่ะฝาผนังของบ้านยายสนนี่จะเย็นเจี๊ยบไอระเหยของความเย็นน่ะมันก็มาอยู่เรื่อยๆอะไรอย่างกันนี้แล้วทีนี้เตียงนอนนะคะบ้านของเราก็อย่างว่าเนาะค่ะเนาะมันแคบแล้วทีนี้ก็ยายสนก็นอนเหมือนกับไอระเหยของความเย็นมันเข้ามานะคะถามว่า ถามว่าบ้านน่ะอุ่นพอไหมคุณตาเสริมเสริมพวกไอ้นั่นนะคะเนาะข้างนอกเนาะข้างนอกคุณตาก็เสริมไอ้โฟมไปอีกหนาโฟมไปอีกหนาแล้วทีนี้ข้างในคุณตาก็เสริมโฟมอีกหนาเพราะว่าบ้านของเขาเนี่ยจะหนาเป็นศอกค่ะในกลาง ในกลางผนังบ้านมันจะเป็นใยแก้วนะคะป่านนั้นยังเอาไม่อยู่ค่ะเพราะว่ามันติดลบนานสิบกว่าสิบกว่าอะไรอย่างกันนี้มันก็หนาวค่ะถ้าว่าติดลบเจ็ด จาก จากเจ็ดลงมาถึงศูนย์แล้วก็ถึงบวกอะไรอย่างกันนี่ก็ไม่เท่าไหร่ค่ะแต่ว่า นี่แหละค่ะถ้าสิบขึ้นไปแล้วทีนี้จะแบบนี้แหละค่ะอยู่ยากชีวิตอยู่ยากค่ะพี่ๆน้องๆจ๋าอยู่ที่นี่ ถึงบอกว่าอย่ามาเด้อมันลำบาก เดี๋ยวดูเตาผิงคุณตานิดนึงเตาผิงอันนี้นะคะสำหรับพี่ๆน้องๆที่เคยเข้ามาประจำก็อาจจะเห็นเนาะค่ะพวกเราก็ใช้ฟืน อันนี้ตอนที่เราสุมเดี๋ยวยายสนอธิบายให้ฟังนิดนึงนะคะเด้อเวลาเราจะจุดไฟติดไฟเด้อค่ะ ลกหน่อยเด้อค่ะเพราะว่าช่วงนี้สุมไฟเช้าเย็นเลยค่ะ เราจะเปิดช่องตรงข้างบนนู่นก่อนค่ะที่เห็นเหล็กเราจะดึงช่องให้ช่องป่องควันค่ะป่องควันให้ควันขึ้นไปแล้วเราก็จะติดไฟในช่วงเราติดไฟเด้อค่ะ ดำหน่อยก็ไม่ว่ากันเนาะค่ะเนาะมันเป็นเรื่องปกติ เตาก็ก่อนแล้วค่ะผุหลุดออกมาแล้ว อันนี้เราจะเปิดช่วงข้างล่างนี่ค่ะ ช่วงข้างล่างเดี๋ยวแป๊บนึง เนี่ยจะเปิดช่วงข้างล่างให้เป็นรู อากาศมันก็จะดูดเข้าไป ทีนี้อากาศมันดูดเข้าไปพออากาศมันดูดเข้าไปนะคะเนาะเราจุดไฟสุมไฟทีนี้มันก็จะขึ้นไปบนปล่องควันพอเราจุดตัวนี้สุมตัวนี้เสร็จนะคะพอแสงไฟอันนี้ดับหมด ดับจนเป็นถ่านเหมือนบ้านเราที่ว่าเราจะย่างปลาได้นั่นแหละค่ะ เราก็จะปิดตัวโน้นให้สนิทเลยค่ะแต่เดี๋ยวไฟติดดีๆนะคะเดี๋ยวไฟลุกๆอยู่อย่างกันนี้ ไฟลุกอยู่อย่างกันนี้ไฟติดอยู่ดีๆแบบนี้นะคะเนื้อถ้าให้ลุกเต็มที่ตอนนี้เขายังติดไม่เต็มที่พอเขาติดเต็มที่ยายสนก็จะเอาปล่องควันตัวนี้ จะปิดตัวนี้ให้เหลือให้เหลือเล็กๆช่องเล็กๆนะคะ ช่องเล็กๆพออากาศเข้าได้แค่นั้นเองตอนนี้เราเปิดกว้างเอาไว้ก่อนค่ะ เราจะเปิดกว้างเอาไว้เปิดกว้างเอาไว้เพื่อที่มันจะดูดขึ้นไปนั่นเองค่ะให้ไฟมันติดค่ะเพราะว่าอากาศเขาจะดูดของเขาเข้าไปเองไฟก็จะลุกแรงพอไฟลุกแรงๆเสร็จแล้วนะคะเขาติดได้เต็มที่เราก็จะเอาขยับตัวนี้นะคะ เราจะขยับตัวนี้ ขยับตัวนี้ให้มันให้ให้ ให้ให้มันนี่แหละค่ะป่องอยู่แค่นี้ตอนนี้เปิดไว้ก่อนค่ะให้เขา เห็นไหมคะได้ยินเสียงไหมพอเราเปิดมันก็จะดังแรงไฟก็จะลุกแรงขึ้นมาแต่ทีนี้พอไฟลุกเหมือนที่ว่าในสวนบอกเมื่อกี้ให้เป็นถ่านแล้วนะคะเนาะ พอเป็นถ่านแล้วเราจะไปปิดตัวนู้นเหลือครึ่งเดียวค่ะ เปิดไว้แค่ครึ่งเดียวไอ้ตัวนู้นน่ะตัวนี้อันตรายที่สุดค่ะพี่ๆน้องๆจ๋านั่นแหละค่ะ ถึงบอกว่าบางคนบางท่านเขาก็ไม่ให้ ให้ให้เมียทำเนาะค่ะถ้าคนไหนมาอยู่ใหม่เนาะค่ะเพราะว่ามันต้องเรียนรู้เยอะ พอมันเป็นฐานแล้วเราจะปิดตัวนู้นให้เหลือครึ่งนึงพอเหลือครึ่งนึงหลังหลังสามชั่วโมงสองชั่วโมงสามชั่วโมงเราจะไปปิดสนิทค่ะ พอไปปิดให้มันสนิทแล้วทีนี้ เตาผิงนี่นะคะที่เขาอบตอนนี้ที่ว่าไฟเขาสุมอยู่นี้อันนี้มันเป็นปูนเป็นหินอยู่ข้างในเนาะค่ะเนาะเป็นเหมือนก้อนอิฐบล็อกแดงของเรานะคะมันก็จะเก็บความอุ่นแล้วมันก็จะกระจาย ความร้อนที่ว่าเขาอบเอาไว้อยู่ในเตานะคะกระจายออกมา เป็นความอุ่นให้เรานั่นเองนะคะ แต่ทีนี้ช่วงนี้หนาวจัดก็ต้องสุมเช้าเย็นทำไมถึงบอกสุมเช้าเย็นเราจะสุมเยอะไม่ได้ค่ะเดี๋ยวเตาจะระเบิดค่ะอันตรายนี่แหละค่ะอันตรายของเขา เห็นไหมคะช่วงนี้คุณตากับยายก็ สุมบ่อยจุดบ่อยแต่คุณตาจะจุดเองค่ะเพราะว่าคุณตาแกจะนับชั่วโมงของแกเราจะสุมสุมไม่เช้าเย็นช่วงนี้ หนาวมากนี่แหละค่ะก็นำภาพบรรยากาศมาฝากพี่ๆน้องๆเด้อจ้ะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายสนเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะกราบขอบพระคุณมากๆทุกรักทุกไลค์ทุกเลิฟทุกกำลังใจค่ะที่มีมาให้สำหรับยายสนเสมอมากราบขอบคุณมากๆดูแลสุขภาพกันด้วยค่ะสวัสดีค่ะเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย อันนี้จะขยับให้เหลือช่องเล็กๆค่ะเพราะว่าเขาติดแล้ว